สวัสดีครับ FC ครับวันนี้พบกับช่องนู๋นิ channel นะครับวันนี้จะมาแนะนำการว่ายน้ำท่าวัดวา หรือที่เรียกว่า crawl stroke หรือที่ใช้ในการแข่งขันเรียกว่าท่าฟรีสไตล์วันนี้เราจะมาว่ายกันโดยไม่มีอุปกรณ์ แล้วมาดูสิครับว่ามันจะมีขั้นตอนฝึกอย่างไรครับ แล้วพบกันครับลำดับที่ 1 คือนั่งเท้าเหยียดตึงเข่าชิดกันนะครับ มือเท้าไปด้านหลัง หักข้อเท้าเล็กน้อย เตะขาไปเซตเซตละ30 ครั้ง พร้อมเริ่มนะครับเตะแบบนี้เรื่อยๆนะครับเซตละ30จำนวน3เซตนะครับไปเรื่อยๆนะครับจนเสร็จ ที่2นะครับมือเหยียดตึงไปข้างหน้าหน้าผากติดพื้นนะครับขาเหยียดตึงเข่าชิดกันหักข้อเท้าแล้วเตะเป็นเซตเซตละ30ปฏิบัตินะครับเตะแบบนี้ไปเรื่อยๆประมาณสัก3เซตนะครับจนเกิดความชำนาญนะครับ ตอนที่3นะครับก็คือมือทั้งสองข้างจับขอบสระนะครับเก็บลมกั้นหายใจนะครับคางติดอกเตะเท้าขึ้นมานะครับ50 ครั้งจำนวน3เซตเริ่มปฏิบัตินะครับแบบนี้เลยนะครับจำนวน3เซตเซตละ50จนเกิดความชำนาญครับขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการเคลื่อนที่ที่เรียกว่า streamline นะครับคือการทำตัวเป็นเส้นตรงนะครับมือทั้งสองข้างเหยียดตึงขึ้นกั้นหายใจนะครับแล้วก็เตะเท้าไปยังที่หมายนะครับพร้อมเริ่มนะครับอันนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับจนขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการดึงแขนนะครับน้ำซ้ายแต่ขวาขวาแต่ซ้ายแขนตึงโดยไม่พลิกหน้าหายใจครับพร้อมเริ่ม1 2 3 4ไปเรื่อยๆครับนะครับไปเรื่อยๆนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับอยู่ในท่าเหมือนเดิมเตะขา6ครั้งนะครับแล้วดึงขวาพลิกหน้าเตะขา6ครั้งแล้วดึงขวาพลิกหน้านะครับพร้อมเริ่มพลิกหน้า1 2 3 4 5 6ดึงขวาพลิกหน้าไปนะครับเป็นการว่ายวัดวาเต็มที่นะครับหรือเต็มสมบูรณ์แบบนะครับก็คือซ้ายขวาพลิกหน้าพร้อมเริ่มครับมาดูนะครับท่าฟรีสไตล์นะครับซ้ายขวาพลิกหน้านะครับพร้อมเริ่มซ้ายขวาพลิกหน้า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 ครับนี่คือขั้นตอนการฝึกท่าวัดวาหรือที่เรียกว่าท่า crawl stroke หรือท่าที่ใช้การแข่งขันเรียกว่าท่าฟรีสไตล์เป็นไงบ้างครับถ้า FC นู๋นิชอบหรืออยากไปทำตามก็ลองนำไปฝึกดูนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนู๋นิ channel ด้วยนะครับพบกันครับสวัสดีครับ